วีรพรรณคลินิกสวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับเคสที่สองของวันนี้ สวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนไข้เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
จากบุรีรัมย์ คนไข้ศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
เอ่อจากเพื่อนเพื่อนแนะนำมาแล้วก็เข้าไปดูในเฟซ
เพื่อนก็ทำที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ของเพื่อนสวยไหมคะ
สวย
ไม่ได้มีปัญหาใดๆ
ไม่ค่ะ
อาการก่อนทำและหลังทำเป็นยังไงบ้างคะหายตึง
ก่อนทำก็กังวลเล็กน้อยแต่ไม่เจ็บเลยค่ะ
ๆไม่เจ็บเลย ตอนนี้มีอาการยังไงบ้างคะ
ตึงๆนิดหน่อย
ตึงๆนิดหน่อย มีอาการเวียนศีรษะไหมคะ
เวียนนิดหน่อย
เวียนนิดหน่อย อาจจะเป็นฤทธิ์ของยาเบิกนะคะ อ่า เจ็บถึงขั้นสิบล้อทับอย่างที่ได้ยินใครหลายๆท่านพูดไหมคะ
ไม่ค่ะมดกัด
อ่า หมดกัดนิดเดียวนะคะ คือลูกค้าชิลมากนะคะ คนไข้ทำซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะวันนี้
Mentor สามร้อยห้าสิบ cc ค่ะ
mentor สามร้อยห้าสิบ cc ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
ใครที่อยากทำแนะนำมาทำที่วีรพรรณคลินิกค่ะ ไม่เจ็บ
คุณหมอมือเบามากนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณคนไข้มากๆนะคะ
คุณหมอแนะนำ
แล้วเจอกันใหม่วันตัดไหมค่ะ สวัสดีค่ะ